สวัสดีเจ้า มาตามสัญญาแหมแล้วเนาะ วันนี้พัดทำกระเป๋าเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า มันเป็นงานแฮนด์เมดที่พัดทำเนาะ กระเป๋าแฮนด์เมดเจ้า ที่พัดจะแจก เอฟ ซี หรือว่าแฟนคลับนะเจ้า สำหรับท่านใดที่กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ให้พัดแทบจะทุกคลิปนั้น ขอบคุณจัดนักเจ้า พัดจะมาสุ่มแจกเจ้า สำหรับท่านที่เป็นแฟนคลับเป็น เอฟ ซี นะเจ้า อันนี้ก็คือกระเป๋าแฮนด์เมดกระเป๋าสามสิบนะเจ้า พัดเพิ่งทำเสร็จมาวันนี้เองเจ้า นี่จะมีสามสิบแบบนี้ สามช่องแบบนี้เจ้า นี่แบบนี้เลย เป็นสามสิบเนาะ เปิ้นฮ้องว่ากระเป๋าสามสิบเจ้า พัดจะสุ่มแจก อ่า สุ่มรายชื่อเนาะเจ้าเนาะ บอกฮู้ว่าท่านใดจะได้ ก็จะมี เอฟ ซี หลายๆท่านที่มาเม้นให้กำลังใจตลอด อย่างเช่นว่าน้องนนท์ น้องกนิษฐา คุณยายเลี้ยงหลาน พี่มนูน พี่ธนากร พี่สุจินต์ พี่ไม้แม่ไม้สะใภ้ไต้หวัน แล้วก็พี่สำลี แล้วก็อีกหลายๆท่านนะเจ้าที่บ่ได้เอ่ยชื่อเนาะ ขอบคุณจัดนักเจ้า ทุกๆรายชื่อ หลายๆท่านที่เป็นแฟนคลับเนี่ยเจ้า พัดจะเอามาจับฉลากเนาะ เพื่อที่จะแจกกระเป๋าแฮนด์เมดใบนี้เจ้า เรามารอติดตามเนาะว่าท่านใดจะได้กระเป๋าใบนี้ไปเจ้า